ปลดปล่อยความต้านทานเพื่อเป็นอิสระจากหนี้ เวลาที่ต้องใช้กระบวนการนี้ เวลาที่คุณอยากพบกับความโล่งอกจากการหมดหนี้ เวลาที่คุณอยากจะสร้างระยะห่างที่เกิดขึ้นระหว่างเงินที่คุณหามาได้กับเงินที่ต้องจ่ายไป เวลาที่คุณอยากจะรู้สึกดีขึ้นในเรื่องเงิน การเริ่มกระบวนการปลดปล่อยความต้านทานเพื่อเป็นอิสระจากหนี้ได้นั้นคุณต้องหาสมุดฉีกแบบมีคอลัมน์ พอๆกับการใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณมาเล่มหนึ่ง ทีนี้ก็เริ่มจากคอลัมน์ด้านซ้ายสุดโดยเขียนจั่วหน้าหัวที่บรรยายถึงรายจ่ายประจำเดือนก้อนที่ใหญ่ที่สุด ตัวอย่างเช่น ถ้าเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเขียนในแต่ละเดือนคือค่าบ้าน ก็จั่วหัวไปว่าค่าบ้านถัดมา ในแถวแรกที่อยู่ใต้หัวข้อนั้นให้เขียนจำนวนเงินค่าบ้านของคุณลงไป แล้วก็วงกลมรอบเงินจำนวนนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของจำนวนเงินที่คุณมีภาระที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือน จากนั้นในบรรทัดที่สามก็เขียนหนี้ค้างชำระทั้งหมดในหมวดของค่าบ้าน ต่อมาก็ใส่ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เป็นอันดับที่สองลงไปในคอลัมน์ที่สอง แล้วใส่ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เป็นอันดับสามลงไปในคอลัมน์ที่สาม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วด้านบนสุดของหัวกระดาษก็เขียนการยืนยันความคิดดังต่อไปนี้ ฉันปรารถนาที่จะรักษาสัญญาในเรื่องภาระหน้าที่ของด้านการเงินเหล่านี้เอาไว้ให้ได้ และในบางกรณีฉันก็จะถึงขนาดจ่ายไปสองเท่าของที่เรียกมาเลยทีเดียว แต่ละครั้งที่คุณได้บิลมาก็ขอให้หยิบสมุดฉีกแบบคอลัมน์ออกมา ถ้าจำเป็นก็ปรับเปลี่ยนจำนวนเงินของก้อนที่น้อยที่สุดที่จะต้องจ่ายประจำเดือน ถ้ามันยังเท่าเดิม ก็เขียนจำนวนเดิมลงไป ครั้งแรกที่คุณได้รับบิลเมื่อถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเงินสำหรับหมวดที่อยู่ไกลสุดทางขวามือของหน้ากระดาษ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินก้อนที่เล็กที่สุดที่คุณจะต้องจ่ายในแต่ละเดือน ให้เขียนเช็คเป็นจำนวนสองเท่าของที่จะต้องจ่ายไป ขณะเดียวกันก็เขียนเงินจำนวนใหม่ของหนี้ค้างชำระของคอลัมน์นั้นลงไป ในตอนแรกที่คุณเริ่มเล่นเกมนี้ มันอาจจะดูแปลกนิดๆสำหรับคุณ แต่แม้ว่าคุณจะมีเงินไม่พอที่จะจ่ายทุกอย่างที่คุณติดค้างในทุกๆคอลัมน์ แต่ก็จงจ่ายคอลัมน์ขวาสุดไปสองเท่า แล้วก็ขอให้ดีใจที่คุณสามารถรักษาสัญญา ข้อใหม่กับตัวเองที่ว่าจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะจ่ายหนี้ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณติดค้าง จะถึงขนาดจ่ายไปสองเท่าสำหรับบางอย่างเอาไว้ได้ เนื่องจากคุณกำลังมองการเงินของคุณด้วยวิธีใหม่ การสั่นสะเทือนของคุณจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทันที ขณะที่คุณแม้จะแค่ ภาคภูมิใจอย่างน้อยนิดที่สุดที่จะสามารถรักษาสัญญาของตัวเองไว้ได้ การสั่นสะเทือนของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคุณรักษาสัญญาของตัวเองในการจ่ายไป สองเท่าเอาไว้ได้ การสั่นสะเทือนของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไป และด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ แม้จะแค่เล็กๆน้อยๆ แต่สิ่งต่างๆเกี่ยวกับสภาวะทางการเงินของคุณ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วย ถ้าคุณจะสละเวลามาเขียนทุกๆอย่างที่คุณเป็นหนี้ ลงไปในสมุดฉีกแบบมีคอลัมน์ ความสนใจที่คุณจดจ่อ ความสนใจที่จดจ่อของคุณก็จะเริ่มไปกระตุ้น สภาวะแวดล้อมที่รายรอบเรื่องเงินทองทองของคุณไปในแง่บวก แทนที่จะรู้สึกท้อแท้ หรือใบบิลเรียกเก็บเงินมาถึงบ้าน คุณก็จะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะกรอกบิลนั้นลงไปใน สมุดฉีกแบบมีคอลัมน์ของคุณ และด้วยการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของการสั่นสะเทือนนี้เอง สิ่งต่างๆในสถานการณ์ทางการเงินของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วย เงินที่คุณไม่ได้คาดฝันจะโผล่เข้ามาในประสบการณ์ของคุณ ทั้งยังจะมีการลดราคา เงินของคุณจะอยู่ได้นานกว่าที่คุณคาดคิด อะไรๆเกี่ยวกับการเงินที่ไม่ธรรมดา ก็จะปรากฏขึ้น มันจะโผล่ขึ้นมา และพอมันโผล่เข้ามา ก็จงตระหนักอย่างมีสติรับรู้ว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นการตอบสนองต่อความสนใจที่เพิ่งได้รับการจดจ่อ และต่อการเปลี่ยนแปลง ในการสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความสนใจนี้ เมื่อเงินพิเศษโผล่เข้ามา คุณก็จะพบว่าตัวเองกระตือรือร้นที่จะใส่เงินที่จะจ่ายอีกก้อนลงไปในคอลัมน์ ขวามือสุด ไม่นานนักหนี้ก้อนนั้นก็จะหมดไป แล้วคุณก็จะตัดคอลัมน์นั้นออกไปจากสมุดฉีกของตัวเองได้ มันจะหายไป คอลัมน์แล้วคอลัมน์เล่า ในขณะที่ช่องว่างทางการเงินระหว่างเงินที่เข้ามา กับเงินที่ออกไปก็จะกว้างขึ้น ความผาสุกทางการเงินของคุณจะดีขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณเล่นเกมนี้ และถ้าคุณจะจริงจังกับมัน การสั่นสะเทือนเกี่ยวกับการเงินของคุณ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย จนคุณสามารถปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ถ้านั้นคือความปรารถนาของคุณนะ การเป็นหนี้มันไม่ผิดหรอก แต่ถ้าหนี้ของคุณ ให้ความรู้สึกเหมือนภาระอันหนักหน่วง การสั่นสะเทือนเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของคุณ ก็จะมีความต้านทาน เมื่อภาระนั้นถูกปลดออก เมื่อคุณรู้สึกเบาขึ้น และเป็นอิสระขึ้น ความต้านทานของคุณก็จะหลุดออก แล้วทีนี้คุณก็จะอยู่ในจุดที่จะเปิดให้ความผาสุกหลั่งไหล เข้ามาสู่ประสบการณ์ของคุณได้อย่างล้นหลาม การสร้างกระแสที่เป็นแง่บวกมากๆของความบริบูรณ์ทางการเงินนี้มันเป็นยังไงกันล่ะ แล้วเรื่องที่ว่าคุณจะเริ่มเชี่ยวชาญมากๆในเรื่องการมโนภาพ จนเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นล่ะ และยังเรื่องการใช้จ่ายเงินกับการให้โอกาสคนมากขึ้นอีกล่ะ การที่ใครสักคนจะใช้เงินนี้ จะมีวิธีไหนดีไปกว่าการที่เขาเอามันกลับเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้คนได้มีงานทำ ความสำเร็จเป็นเรื่องของความสุขสันต์หรรษา ที่คุณรู้สึก เราชอบที่ได้เห็นคุณชื่นชมกับความสำเร็จของคนอื่นมาก เพราะเวลาที่คุณตื่นเต้นดีใจกับมันอย่างแท้จริง นั่นหมายความว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จของตัวเองด้วย คนจำนวนมากคิดว่าความสำเร็จหมายถึง การได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ เราเลยบอกว่า ความตายต่างหากที่เป็นแบบนั้น แล้วในโลกนี้ก็ไม่มีความตายแบบนั้นเสียด้วย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการทำให้มันเสร็จสิ้น แต่เป็นเรื่องของการที่ยังฝัน และรู้สึกในแง่บวกต่อสิ่งที่ยังไม่ปรากฏขึ้น มาตรฐานของความสำเร็จในชีวิตนั้น ไม่ใช่เงินตราหรือข้าวของ มาตรฐานของความสำเร็จคือ ปริมาณของความสุขเกษมเปรมปรี ที่คุณรู้สึกอย่างแท้จริงต่างหาก คุณอาจจะพูดอะไรอะไร อย่างเวลาที่ฉันมองคนที่สำเร็จ ประสบความสำเร็จ ใช่แล้วมันหมายถึงคนรวย และก็หมายถึงคนที่มีความสุข บางครั้ง พวกเขาก็ทั้งรวยและมีความสุขนะ และเวลาที่ฉันพูดถึงคนประสบความสำเร็จ ที่ฉันหมายความจริงๆก็คือคนที่มีความสุขจริงๆ คนที่สำเริง สำราญจริงๆ คนที่กระตือรือร้น ที่จะเดินหน้าไปในวันนั้น แทบทุกคนจะมีจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างลำบากกันโดยไม่มีข้อยกเว้น จากนั้นพวกเขาก็พบวิธีที่เพลาๆมันลงเพื่อไปสู่ความผาสุก อันเป็นสิทธิ์แต่กำเนิดที่มาโดยธรรมชาติของพวกเขา ความสำเร็จเป็นเรื่องของชีวิตที่เปี่ยมสุข และชีวิตที่เปี่ยมสุขก็คือช่วงเวลาต่างๆ ที่เปี่ยมสุข ซึ่งเรียงร้อยเข้าด้วยกัน แต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมเปิดรับ ช่วงเวลาอันเปี่ยมสุข เนื่องจากพวกเขามัวแต่ยุ่งกับการพยายาม ให้ได้มาซึ่งชีวิตที่เปี่ยมสุขนั่นเอง จงเปิดรับความมั่งคั่งของคุณ แทนที่คุณจะหามันมา การกระทำของคุณไม่เกี่ยวกับความมั่งคั่งของคุณเลย ความมั่งคั่งของคุณ คือการตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของคุณต่างหาก แน่นอนว่าความเชื่อของคุณคือส่วนหนึ่งของการสั่นสะเทือน ฉะนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าการกระทำเป็นส่วนหนึ่งของการนำมา ฉะนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าการกระทำเป็นส่วนหนึ่งของการนำความมั่งคั่งมาสู่คุณ งั้นคุณก็ต้องเชื่อใหม่แล้วล่ะ เราอยากให้คุณปลดคำว่าหามาออกไปจากคำคำศัพท์และการเข้าใจของคุณไปพร้อมๆกัน และเอาคำว่าเปิดรับเข้ามาใส่ไว้แทน คุณอยากจะเปิดรับความผาสุกของคุณ มันไม่ใช่อะไรที่คุณต้องหามา ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็แค่ ตัดสินใจว่าคุณอยากจะประสบพบพานกับอะไรบ้าง และเปิดทางให้มันเพื่อรับมันเข้ามา มันไม่ใช่อะไรที่คุณต้องดิ้นรนขวนขวาย หรือพยายามเพื่อให้ได้มา คุณต่างก็เป็นตัวตนที่มีค่าทั้งสิ้น และคุณต่างก็คู่ควรกับความผาสุก ทรัพยากรทุกอย่างที่คุณอยากได้หรือจำเป็นต้องมีนั้นอยู่แค่ปลายนิ้วคุณนี่เอง คุณแค่ต้องระบุว่าคุณอยากจะทำอะไรกับมัน แล้วก็ฝึกฝนจุดโดนใจที่ว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อมันเกิดขึ้นจนเป็นกิจวัตร ไม่มีอะไรที่คุณจะเป็น ทำหรือมีไม่ได้ คุณคือตัวตนที่ได้รับการอำนวยพร และคุณก็เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมนี้เพื่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ไม่มีอะไรจะเหนี่ยวรั้งคุณไว้ นอกจากความคิดที่ขัดแย้งของคุณเอง และอารมณ์ของคุณก็จะเตือนคุณเวลาที่คุณมีความคิดแบบนั้น จริงๆแล้วชีวิตมันต้องสนุกสนาน ต้องให้ความรู้สึกดี คุณคือผู้สร้างที่ทรงพลัง แล้วคุณก็ทำได้ตามกำหนดพอดีด้วย จงดื่มด่ำให้มากขึ้น จัดการให้น้อยลง หัวเราะให้มากขึ้น ร้องไห้ให้น้อยลง คาดหวังในแง่บวกให้มากขึ้น คาดหวังในแง่ลบให้น้อยลง ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า การที่คุณจะรู้สึกดีอีกแล้ว ฝึกอย่างนี้ไปเถอะ แล้วคอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น